สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูเคยบอกในการสอนออนไลน์ไปแล้วว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไรใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดู now เขียนคำประสมคนละห้าคำ เขียนคำประสมคนละห้าคำ อ่า ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เพื่อให้นักเรียนอธิบายความหมายของคำประโยคและข้อความที่เป็นโวหารได้นะคะ คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ อ่า นี่คุณครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บ สองคำนี้มีความเหมือนกันอย่างไรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บสองคำนี้มีความเหมือนกันอย่างไร อา ลองดูซิว่ามันมีความเหมือนกันอย่างไร อืม แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าสอง อย่างนี้เป็นอาหารที่คุณครูชอบมากนะคะ เป็นอาหารเส้นที่คุณครูชอบมากนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ อย่าง อย่างแรกที่ครูจะบอกนักเรียนก็คือ เรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราเปิดเทอมนักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะต้องทำงานกลุ่มนะคะ แต่ว่าอันนี้ ตอนนี้คุณครูนำมาให้เรียนดูก่อนว่ามันมีภาษาอะไรบ้างที่ ที่ประเทศไทยเราที่ภาษาไทยเรายืมมาใช้นะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ Winner Tutor วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือคำภาษาไทยที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศครับ น้องๆทราบไหมครับว่าภาษาไทยที่เราใช้พูดและใช้เขียนกันอยู่ในทุกวันนี้ มีหลายคำเลยนะครับที่ยืมมาจากคำในภาษาต่างประเทศ และนำมาสร้างเป็นคำใหม่ในภาษาไทย อย่างคำว่าทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ไทยก็ไม่ใช่คำไทยแท้ แต่เป็นคำยืมที่มาจากคำในภาษามาลายูว่าดูริยัน ซึ่งแปลว่าผลไม้ที่มีหนามครับ หรืออย่างคำว่ากะปิอาหารที่เราคุ้นเคยกันดีคำนี้เนี่ยก็มาจากคำในภาษาเมียนมาว่าง่าปิ ซึ่งแปลว่าปลาหมักครับ สาเหตุที่ภาษาต่างประเทศปะปนในภาษาไทยก็มีอยู่หลายสาเหตุเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพภูมิประเทศ ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศต่างๆ การติดต่อค้าขายกับต่างชาติ ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ การเผยแพร่ศาสนา และการเข้ามาของวัฒนธรรมของชาติอื่นๆ การศึกษาและวิทยาการต่างๆ จากคนไทยที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับต่างประเทศ รวมถึงการอพยพของคนต่างถิ่นเข้ามาในประเทศไทย ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางภาษา และมีการยืมคำของชาติอื่นๆ มาใช้ในภาษาไทยเป็นจำนวนมากครับ จะว่าไปแล้วการยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทย มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ดังหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ก็มีการใช้คำภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต และภาษาเขมร ปะปนกับคำภาษาไทยอยู่หลายคำครับ น้องๆอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเป็นคำยืมมาจากภาษาต่างประเทศ และคำที่ยืมนี้เป็นคำที่มาจากภาษาอะไรใช่ไหมล่ะครับงั้นเรามารู้จักวิธีสังเกตลักษณะและคำในภาษาต่างๆ ที่นิยมใช้ในภาษาไทยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่คำยืมจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นภาษาที่มีใช้ในภาษาไทยมากที่สุดกันก่อนนะครับ ในการเข้ามาของภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตในประเทศไทย มาจากการเผยแพร่ศาสนาจากประเทศอินเดีย โดยภาษาบาลีเข้ามาทางศาสนาพุทธ ส่วนภาษาสันสกฤตเข้ามาทางศาสนาพราหมณ์ และวรรณคดีของอินเดียเรื่องรามายณะและมหาภารตะครับทั้งสองภาษาเป็นภาษากลุ่มอินโดยูโรเปียนเหมือนกัน จึงมีลักษณะของคำที่ใกล้เคียงกันมาก แต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันอยู่นะครับ วิธีการดูว่าคำไหนเป็นภาษาบาลี หรือภาษาสันสกฤต ให้สังเกตตามนี้นะครับน้องๆ ภาษาบาลีมีพยัญชนะ สามสิบสอง ตัว และมีสระ แปด ตัวได้แก่ อา อา อี อี อู อู เอ โอ หลักการสังเกตลักษณะของคำภาษาบาลีที่สำคัญก็คือภาษาบาลีจะมีหลักตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนครับ เรามาดูตารางพยัญชนะของภาษาบาลีไปพร้อมกันนะครับ พยัญชนะทั้งหมด สามสิบสอง ตัวในภาษาบาลี แบ่งได้เป็น ห้า วรรค ห้า แถว และมีพยัญชนะเศษวรรค เจ็ด ตัวตามนี้ครับ ส่วนเครื่องหมายวงกลมหรือนิคหิตที่อยู่ในเศษวรรคจะไม่นับเป็นพยัญชนะครับ เพราะในภาษาไทยไม่มีใช้นั่นเอง แต่ในภาษาบาลีจะใช้เครื่องหมายนี้เขียนไว้บนพยัญชนะเพื่อใช้แทนเสียงตัวสะกดงองูครับจากตารางพยัญชนะในภาษาบาลีที่น้องๆได้เห็นอยู่นี้ตัวสะกดและตัวตามจะอยู่ในวรรคเดียวกันเสมอนะครับหากพยัญชนะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกดพยัญชนะแถวที่หนึ่ง สองจะเป็นตัวตามเช่นทุกหัดบุปผาหากพยัญชนะแถวที่สามเป็นตัวสะกดพยัญชนะแถวที่สาม สี่จะเป็นตัวตามเช่นพยัคฆ์อัจฉาไสย ลัทธิ หากพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกดพยัญชนะตัวใดก็ได้ที่อยู่ในวรรคเดียวกันจะเป็นตัวตามเช่นสัญชาติสัมผัสคัมภีร์ และหากพยัญชนะเศษวรรคเป็นตัวสะกดตัวตามก็จะอยู่ในเศษวรรคเหมือนกันครับเช่น ไอยิกามาลิกาชิวหาส่วนภาษาสันสกฤตจะแตกต่างจากภาษาบาลีตรงที่ตัวสะกดและตัวตามอยู่ข้ามวรรคกันได้ครับเช่นวิทยุอาตมาคณาจารย์คำเหล่านี้เป็นคำภาษาสันสกฤตครับนอกจากหลักการเรื่องตัวสะกดและตัวตามแล้วภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตก็มีจุดที่แตกต่างกันอีกนะครับมาดูไปพร้อมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างภาษาบาลีมีพยัญชนะสามสิบสองตัวส่วนภาษาสันสกฤตมีพยัญชนะสามสิบสี่ตัวตัวอักษรที่เพิ่มเข้ามาอีกสองตัวคือสอศาลาและสอฤษีเช่นอังกฤษกษัตริย์ศิลปะ ประเทศภาษาบาลีมีสระแปดตัวส่วนภาษาสันสกฤตมีสระสิบสี่ตัวสระที่เพิ่มเข้ามาก็คือรึรือลึลือไอเอาเช่น กฤษณาไปรษณีย์ เยาวชน ภาษาบาลีนิยมใช้ลอจุลาเช่นจุลากีฬาครุน ส่วนภาษาสันสกฤตนิยมใช้ทอมณโฑเช่นจุธากรีธาครุฑ ภาษาบาลีนิยมใช้พยัญชนะสองตัวซ้อนกันเช่นอัคคีนิพพานมัจจุราชส่วนภาษาสันสกฤตนิยมใช้อักษรควบและอักษรนำเช่นทรัพย์นิทราปรารถนาภาษาบาลีใช้คำว่าริแทนคำที่มีรอหันเช่นภริยาจริยา ส่วนภาษาสันสกฤตจะใช้คำที่มีรอหันเช่นภรรยาจันยาภาษาบาลีจะผสมด้วยสระอิอุแทนตัวรึเช่นอิทธิอิสิ ส่วนภาษาสันสกฤตจะใช้ตัวรึเช่นฤทธิ์ฤาษี พอแยกเป็นข้อๆแบบนี้แล้วพอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับน้องๆแต่เดี๋ยวก่อนนอกจากวิธีสังเกตที่พี่ได้บอกไปก่อนหน้านี้พี่ก็มีเทคนิคการดูคำภาษาสันสกฤตอีกสามข้อมาบอกครับข้อแรกหากพยัญชนะสอเสืออยู่หน้าพยัญชนะดอเด็กตอเต่าถอถุงคำเหล่านี้จะเป็นภาษาสันสกฤตครับเช่นสดมสตรีสถานข้อสอง คำที่มียอยักษ์การันหอหีบการันมักเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตเช่นแพทย์อาทิตย์เสน่ห์ สังเคราะห์ และข้อสุดท้ายคำที่มีตัวสะกดสองตัวและตัวสะกดที่สองเป็นรอเรือก็มักจะเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตเช่นเดียวกันครับเช่นจักร สมุด เนตรรู้จักวิธีแยกคำภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตกันไปแล้วครับงั้นเรามาลองทดสอบความเข้าใจกันดูดีกว่าครับคำว่ามัชฌิมกับคำว่ามัธยมที่แปลว่ากลางๆน้องๆรู้ไหมครับว่าคำไหนคือภาษาบาลีและคำไหนคือคำภาษาสันสกฤต เฉลยมัชฌิมเป็นคำภาษาบาลีโดยสังเกตจากตัวสะกดและตัวตามชอช้างชอกระเชอที่อยู่ในวรรคเดียวกันครับส่วนมัธยมเป็นคำสันสกฤตเพราะตัวสะกดและตัวตามไม่ได้อยู่ในวรรคเดียวกันมาต่อกันที่คำยืมจากภาษาเขมรซึ่งเป็นภาษาที่มีใช้ในภาษาไทยอยู่หลายคำเพราะว่าไทยกับเขมรเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานและมีลักษณะทางภาษาที่เป็นคำโดดเหมือนกันครับแต่ภาษาไทยและภาษาเขมรก็มีข้อแตกต่างกันอยู่ดังนี้ครับลักษณะคำภาษาเขมรในภาษาไทยมักสะกดด้วยจอจานรอเรือลอลิงยอหญิงเช่นตรวจ ขจร ตำบล สำราญ มักออกเสียงแบบอักษรนำโดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียงและพยางค์ที่ตามมาออกเสียงแบบมีหอหีบนำเช่นขนมถนนเฉลียว มักนำหน้าด้วยคำว่าบังบันบำบัน เช่นบังคมบันดาลบำบัดบรรเลง มักแผลงเป็นคำไทยได้เช่นคำที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่แผลงเป็นกระเช่นขดานเป็นกระดาน ขจอกเป็นกระจอกคำที่ขึ้นต้นด้วยผอพึ่งแผลงเป็นประเช่นผจญเป็นประจน ผสานเป็นประสาน คำที่ขึ้นต้นด้วยประแผลงเป็นบันเช่นประทุกเป็นบรรทุก ประจงเป็นบรรจงมักเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอำเช่นกำจัดคำนับชำนาญดำเนินทำนายสำรวจอำนวย แต่ก็มีบางคำที่เรายืมทั้งคำเดิมและคำที่แผลงแล้วมาใช้ครับเช่นเกิดกำเนิดเดินดำเนินตราตำราก็เรียกได้ว่าคำยืมจากภาษาเขมรในภาษาไทยที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันมีอยู่มากมายเลยทีเดียวว่าไหมครับมาต่อกันที่ภาษาต่อไปที่เราคุ้นเคยกันครับนั่นก็คือคำยืมจากภาษาจีนภาษาจีนเข้ามาในประเทศไทยจากการทำการค้าและการย้ายถิ่นฐานของคนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยครับวิธีสังเกตคำยืมที่มาจากภาษาจีนก็คือมักจะเป็นชื่ออาหารเช่นเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวซาลาเปามักเป็นชื่ออุปกรณ์เครื่องใช้เช่นเก้าอี้ตะหลิวเข่ง มักเป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าเช่นห้างยี่ห้อเท่าแก่มักเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีและจัตวาเช่นเกี๊ยะโต๊ะ กง นอกจากยืมคำในภาษาต่างๆจากประเทศที่อยู่ใกล้กับไทยแล้วคำยืมจากภาษาอังกฤษก็เป็นคำที่นิยมใช้มากในภาษาไทยครับเนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่ใช้กันทั่วโลกจึงมีการหลั่งไหลของภาษาเข้ามาผ่านการศึกษาสื่อบันเทิงและธุรกิจครับ โดยส่วนใหญ่คำยืมจากภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทยมักเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเช่นช็อกโกแลตแอปเปิลคอมพิวเตอร์โซดาไมโครโฟนแต่ก็มีคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษหลายคำที่ใช้คำไทยแทนได้ครับเช่นสแตมป์ใช้คำว่าตราไปรษณียากร มอเตอร์ไซค์ใช้คำว่าจักรยานยนต์ แฟกซ์ใช้คำว่าโทรสารการจะเลือกใช้คำทับศัพท์หรือคำไทยก็ควรเลือกใช้ตามความเหมาะสมของบริบทนะครับตอนนี้ก็รู้จักลักษณะของคำยืมในภาษาไทยที่มาจากหลากหลายประเทศกันไปแล้วแต่เอ คำไทยแท้ล่ะครับมีลักษณะเป็นยังไงมามาพี่จะอธิบายให้ฟังครับคำไทยแท้ส่วนมากเป็นคำพยางค์เดียวมีความหมายในตัวเองอ่านแล้วเข้าใจได้ทันทีสะกดตรงตามมาตราไม่มีตัวการันไม่นิยมคำควบกล้ำเช่นลมยายช้างครกอีกทั้งคำไทยแท้มักไม่ใช้พยัญชนะคอละคังชอกระเชอยอหญิงดอชดาตอประตักถอฐานทอมนโททอผู้เฒ่านอเนนทอทงพอสำเภาสอสลาสอฤษีลอจุลาครับ ยกเว้นคำว่าข้าเคี่ยนระฆังค้องใหญ่ย่าเท่า นะทะ ธงเธอ สำเภา พายเศร้า ศึก ศอกสอศกข้าเคียนระฆังของใหญ่ย่าเท่านะทะธงเธอสำเภาพายเศร้าศึกศอกสอศก คำเหล่านี้เป็นคำไทยแท้ครับจำกันให้ดีนะ แต่หากเป็นคำไทยแท้ที่มีหลายพยางค์ก็มีวิธีสังเกตดังนี้ครับข้อแรกมีการกร่อนเสียงของคำพยางค์แรกเช่นหมากกรูดเป็นมะกรูด ตัวขาบเป็นตะขาบสายดือเป็นสะดือ ข้อสองมักมีการแทรกเสียงไปที่กลางคำเช่นผักเฉดเป็นผักกระเฉด นกจอกเป็นนกกระจอกลูกเดือกเป็นลูกกระเดือกและข้อสุดท้ายมักมีการเติมพยางค์หน้าทำให้เกิดเป็นคำหลายพยางค์เช่นทำเป็นกระทำเดี๋ยวเป็นประเดี๋ยวดุกดิกเป็นกระดุกกระดิกนอกจากที่กล่าวมานี้ยังมีอีกลักษณะที่เป็นจุดเด่นของคำไทยแท้ครับนั่นก็คือคำไทยแท้เป็นคำที่ใช้ไม้ม้วนซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบคำครับเหมือนที่เราเคยท่องกันตั้งแต่สมัยประถมเลยถ้าใครจำได้ก็มาท่องพร้อมๆกันเลยนะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี เย้ เก่งมากครับน้องๆสำหรับบทเรียนนี้จบไปแล้วครับหวังว่าน้องๆจะเข้าใจเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะนักเรียน ได้รู้บ้างแล้วว่าภาษาไทยเราหรือประเทศไทยของเรานั้น ได้ยืมคำจากภาษาใดมาใช้บ้างใช่ไหมคะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศไปฟังกันเลยค่ะ คำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะก่อนอื่นเรามาดูคำไทยแท้ก่อนนะคะ คำไทยแท้คือคำภาษาไทยดั้งเดิมมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งเป็นคำพยางค์เดียวที่มีความหมายสมบูรณ์นะคะสอง ใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรา สาม ใช้วรรณยุกต์เพื่อเปลี่ยนความหมายของคำ วรรณยุกต์ของเราก็จะมีตั้งแต่สามัญเอกโทตรีและจัตวานะคะ สี่นะคะคำลักษณนามอยู่หลังคำบอกจำนวนนับนะคะ ห้า คำขยายอยู่หลังคำที่ถูกขยายนะคะหกไม่นิยมใช้ตัวการันและคำควบกล้ำนะคะ เจ็ด ไม่ใช้พยัญชนะ คอละคังชอกระเชอ ยอหญิงดอชดาตอปักตักทอมนโททอบุเท่านอนเนนทอทงพอสำเภาสอสลาสอฤษีและลอจุลายกเว้นบางคำเท่านั้นนะคะแปด ซ้ำคำเพื่อให้ความหมายต่างกัน เก้านะคะคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนยี่สิบคำ และสระไอไม้มลายบางคำนะคะ คำยืมภาษาต่างประเทศนะคะหนึ่งคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤต มักใช้เฉพาะคำศัพท์ทางศาสนาและวรรณคดีโดยคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตมีลักษณะดังนี้นะคะหนึ่ง เป็นคำหลายพยางค์ สอง ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะสาม นิยมใช้ตัวการันนะคะ ห้า ประสมด้วยพยัญชนะคอละคังชอกเชอยอหญิงดชดาตอปักตักทมนโททพุเท่านอนเนนทอทงพอสำเภาสอฤษีสอสลา สอสาลาสอฤษีนะคะแล้วก็ลอจุลานะคะห้านะคะเป็นคำที่มีพยัญชนะ สะกดสองตัว แต่ออกเสียงเพียงตัวเดียวนะคะ การอ่านคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตมีหลักดังนี้นะคะหนึ่งไม่ออกเสียงสระที่กำกับอยู่ที่ตัวสะกด นะคะสอง คำหลายพยางค์ต้องออกเสียงพยัญชนะท้ายของพยางค์แรกนะคะ สอง คำยืมภาษาเขมร ภาษาเขมรเนี่ยนักเรียน ประเทศไหนคะที่ใช้กัน อ่าประเทศกัมพูชาหรือในแถบจังหวัด บุรีรัมย์นะคะอันนี้ก็ใช้ภาษาเขมรเหมือนกันนะคะ คำยืมภาษาเขมรนะคะไทยและเขมรมีการยืมคำที่มาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะโดยคำยืมภาษาเขมรมีลักษณะดังนี้นะคะหนึ่งมักเป็นคำต้นขึ้นต้นด้วยคำว่าบังบันบัมและบันบันอีกตัวนี้ก็คือบลลนั่นเองนะคะ ตัวรอหันนะคะสองมักขึ้นต้นด้วยเสียงสระอำ การอ่านคำยืมภาษาเขมรมีหลักดังนี้นะคะหนึ่ง ออกเสียงตามรูปคำ สองออกเสียงพยางค์ที่สองเหมือนมีหอนำนะคะ สามนะคะคำยืมภาษาจีนอ่านี่ก็จะคล้ายๆกับภาษาไทยเพราะว่ามีวรรณยุกต์เหมือนกันอ่ะไปฟังกันเลยค่ะไทยยืมคำภาษาจีนมาใช้ผ่านการค้าขายตั้งแต่สมัยโบราณโดยคำยืมภาษาจีนมีลักษณะดังนี้นะคะหนึ่งเป็นคำพยางค์เดียวสองใช้วรรณยุกต์แยกความหมายของคำนี่ก็อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะก็จะคล้ายๆกับภาษาไทยเพราะว่ามีวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ การอ่านคำยืมภาษาจีนมีหลักดังนี้นะคะหนึ่ง ออกเสียงให้ใกล้เคียงกับภาษาเดิมนะคะสอง ปรับการออกเสียงให้เหมาะกับการออกเสียงของคนไทยนะคะ สี่นะคะคำยืมภาษาอังกฤษนะอันนี้เราจะใช้บ่อยโดยที่เราไม่รู้ตัวบ้างนะคะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะไทยติดต่อค้าขายกับอังกฤษจึงรับคำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้เรียกเทคโนโลยีต่างๆนะคะโดยลักษณะการนำคำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยมีดังนี้นะคะหนึ่งใช้คำทับศัพท์ คือการออกเสียงเหมือนคำภาษาเดิมโดยตรงเพราะยังมีเพราะยังไม่มีคำในภาษาไทยใช้นะคะสอง ใช้คำไทยที่บัญญัติขึ้นแทนภาษาอังกฤษนะคะ สาม ใช้คำภาษาอังกฤษเดิมเป็น ศัพท์บัญญัตินะคะ แบ่งเป็นสองกรณีดังนี้นะคะ สามจุดหนึ่ง มีคำภาษาไทยใช้แล้วแต่นิยมใช้ทั้งสองภาษา สามจุดสอง นะคะ มีคำภาษาไทยใช้แล้วแต่นิยมใช้คำภาษาอังกฤษเพราะความคุ้นเคยนะคะ สี่ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ใช้คำไทยแทรกเข้าไปนะคะ เนื่องจากนี้ ไทยเรายังมีคำยืมภาษาอื่นๆมามาใช้อีกหลายภาษา เช่นภาษา ภาษาชวา ภาษาทมิฬ ภาษาเปอร์เซีย ภาษาโปรตุเกส ภาษา ภาษาพม่า ภาษาเกาหลีเราก็ยืมมานะคะ ในงานภาษาญี่ปุ่นเราก็ยืมมาเหมือนกัน อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนทำใบงานเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ใบงาน เรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนหาคำศัพท์คำที่มาจากภาษาต่างประเทศอย่างน้อยสิบคำนะคะ เราไปดูใบงานกันเลยค่ะว่าคุณครูให้เรียนทำใบงานในรูปแบบอะไรนะคะอ่านี่คือตัวอย่างใบงานนะคะ คุณครูจะบอกก่อนเลยนักเรียนไม่สามารถไม่สามารถเอาคำศัพท์ที่คุณครูยกมาให้นะคะ ก็คือทำในรูปแบบของไดอะแกรมนะคะ ตรงกลางหัวข้อก็คือคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ช่องแรกก็จะเป็นคำยืม ภาษาบาลีสันสกฤต ช่องที่สองเป็น ภาษาเขมร ช่องที่สามเป็นภาษาอังกฤษ และช่องที่สี่เป็นภาษาจีนนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถหาได้จาก อินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถ ทำในรูปแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น รูป ต้นไม้ดอกไม้ผลไม้ ปลาสัตว์อะไรก็ได้นะคะ นี่ ใครสามารถ วาดเหมือนคุณครูได้ก็ได้นะคะ นักเรียนทำในรูปแบบของคุณครูก็ได้นะคะ มีทั้งหมดสี่ประเทศด้วยกันนะคะ นักเรียนสามารถทำในกระดาษ เอ สี่ ที่เป็นลายเส้นหรือเป็นกระดาษ เอ สี่ สีขาวก็ได้ อันนี้คุณครูไม่ว่าอะไรนะคะ อย่าลืมว่าคุณครูให้ทำแค่สี่ประเทศด้วยกันนะคะ นักเรียนไม่สามารถเอาในตัวอย่างได้นะคะ นักเรียนหาได้จากในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า อย่างที่คุณครูเคยบอกตอนต้นไปแล้วว่าเราจะกลับมาทำงานกลุ่มในเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันอีกครั้งตอนเปิดเทอมนะคะ อ่า reflective thinking นะคะ เขียนสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เขียนสามสิ่งที่นักเรียนได้รับจากการเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูนะคะว่านักเรียนได้อะไรบ้างจากการเรียนในเรื่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆที่นำมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับพวกเรานะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนที่ตั้งใจส่งงานคุณครูเป็นอย่างดีนะคะเจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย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 
ไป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 